สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม นายพีรดนย์ ตรีพืช วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาติกันนะครับ ทุกคนทราบกันไหมครับว่าการที่จะทำให้ประเทศชาติและสังคมของเราเนี่ยพัฒนาเนี่ยพวกเราเยาวชนเนี่ยก็มีส่วนร่วมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูกันว่า เราจะมีส่วนร่วมยังไงที่จะทำให้ประเทศและสังคมของเราเนี่ยพัฒนาไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเยาวชนก่อนว่าเยาวชนเนี่ยหมายความว่าอะไร เยาวชนหมายถึงคนหนุ่มสาวที่มีพลังอันสำคัญที่จะสามารถช่วยการส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต ดังนั้นเนี่ยเยาวชนที่ดีควรจะตระหนักในคุณค่าของตนเอง และร่วมแรงร่วมใจสามัคคีและเสียสละเพื่อสังคมส่วนรวมครับ ในส่วนต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาติกันเลยนะครับ สมาชิกทุกคนในสังคมนั้นเนี่ยย่อมต้องมีบทบาทและหน้าที่เป็นของตนเอง ซึ่งบทบาทและหน้าที่เนี่ยของแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันออกไป และถ้าสมาชิกในสังคมทุกคนปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้อง ก็จะได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติครับ ดังนั้นเนี่ยสมาชิกในสังคมทุกคนโดยเฉพาะเยาวชนอย่างพวกเราเนี่ยซึ่งถือเป็นอนาคตของชาติจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเรียนรู้และปฏิบัติบทบาทหน้าที่ของตนเองเพื่อนำประเทศชาติไปสู่การพัฒนานั่นเองครับ ในส่วนต่อมานะครับ เราก็จะมาดูกันในเรื่องของลักษณะของเยาวชนที่ดี เยาวชนที่ดีเนี่ยควรจะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมกล่าวคือจะต้องมีธรรมะในการดำเนินชีวิตครับ ได้แก่ หนึ่ง การเสียสละต่อส่วนรวมเป็นคุณธรรมที่ช่วยในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้า เพราะถ้าสมาชิกในสังคมเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญนะครับ ยอมเสียสละผลผลประโยชน์ส่วนตนเนี่ยจะทำให้สังคมพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและมั่นคงเข้มแข็ง สอง การมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นคุณธรรมที่ช่วยให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เพราะถ้าสมาชิกในสังคมยึดมั่นในระเบียบวินัย รู้และเข้าใจสิทธิของตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นเนี่ย ก็จะทำให้สังคมนั้นเนี่ยมีแต่ความสุขสงบสุขครับ สาม ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณธรรมที่สำคัญ เพราะถ้าหากสมาชิกในสังคมยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริต เช่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่เบียดเบียนทรัพย์สินของผู้อื่นหรือของประเทศชาติ มาเป็นของตน ก็จะทำให้สังคมมีแต่ความเจริญก้าวหน้าครับ สี่ มีความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวปรองดอง และร่วมมือกันทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ก็จะทำให้สังคมเป็นสังคมที่เข้มแข็ง ห้า ความละอายเกรงกลัวในการทำชั่วและการทำบาปนะครับ หรือฮิริโอตปะ ถ้าคนในสังคมนั้นเนี่ยมีฮิริโอตปะเนี่ยมีความเกรงกลัวและละอายต่อบาปในการทำชั่วเนี่ยครับ สังคมก็จะอยู่อย่างสงบสุข ส่วนต่อมาเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความสำคัญของการเป็นเยาวชนที่ดีต่อตนเองและประเทศชาติ จะมีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ความสำคัญต่อตนเอง เยาวชนที่ดีจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิต คิดดี ทำดี เพื่อตนเองและเพื่อส่วนรวม สอง ความสำคัญต่อส่วนรวม เมื่อเยาวชนได้รับการปลูกฝังให้เป็นเยาวชนที่ดีแล้วเนี่ย ก็ย่อมจะเป็นพลเมืองที่ดีในอนาคต และถ้าประเทศชาติมีพลเมืองที่ดี และนำหลักประชาธิปไตยมาใช้เป็นแนวทาง ในการกำหนดบทบาทและหน้าที่ของตน ก็ย่อมจะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเป็นไปอย่างสงบสุข สาม ความสำคัญต่อประเทศชาติ เมื่อสังคมมีเยาวชนที่ดีแล้วเนี่ย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมด้วย ก็ย่อมเป็นพื้นฐาน ทำให้เกิดพลเมืองที่ดี และเมื่อสังคมมีพลเมืองที่ดีแล้วเนี่ย ก็จะนำมาซึ่งการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างรวดเร็ว ส่วนต่อมานะครับ คือการปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่ดีตามสถานภาพและบทบาท มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เยาวชนกับการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว เยาวชนในสถานภาพของการเป็นบุตร บุตรควรมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เคารพเชื่อฟังบิดามารดา สอง ช่วยเหลือบิดามารดาในทุกโอกาสที่ทำได้ สาม ใช้จ่ายอย่างประหยัดอดออมไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย สี่ มีความรักใคร่ปรองดองกันในหมู่พี่น้อง ห้า ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อวงตระกูล สอง เยาวชนกับการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน เยาวชนในฐานะนักเรียนควรมีบทบาทหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง รับผิดชอบหน้าที่ของนักเรียน ก็คือการตั้งใจเล่าเรียนประพฤติตนเป็นคนดี สอง เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูและอาจารย์ สาม กตัญญูรู้คุณครูและอาจารย์ สี่ รักใคร่ปรองดองกันในหมู่เพื่อนนักเรียน ห้า ส่งเสริมเพื่อนในทางที่ถูกต้องครับ สาม นะครับ เยาวชนกับการเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน ชุมชนเนี่ยก็คือสังคมขนาดเล็ก เช่น หมู่บ้านหรือกลุ่มคน โดยเยาวชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ตนเองเนี่ยอาศัยอยู่ครับ จึงต้องมีบทบาทและหน้าที่ต่อชุมชนดังต่อไปนี้เลยครับ หนึ่ง รักษาสุขภาพลักษณะของชุมชน เช่น การทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ช่วย กำจัดสิ่งปฏิกูลต่างๆครับ สอง อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น ไม่ขีดเขียนทำลายโบราณวัตถุในชุมชนครับ สาม มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของชุมชน ในส่วนที่สี่นะครับ คือเยาวชนกับการเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศชาติ มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบสอง ปี สอง ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย สาม ใช้สิทธิในการเลือกตั้งครับ สี่ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ห้า สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยครับ เรื่องต่อมานะครับ จะเป็นในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติตนเป็นเยาวชนที่มีจิตสาธารณะ จะมีดังต่อไปนี้ครับ คือ หนึ่ง เคารพกติกาของสังคม ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชุมชนและประเทศชาติอย่างเคร่งครัด สอง มีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อกิจกรรมทางสังคม สาม ไม่มีความประพฤติเห็นแก่ตัว ไม่เอาเปรียบผู้อื่น รวมทั้งเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นด้วย สี่ มีจิตใจเปิดกว้าง ไม่คับแคบ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รับฟังข่าวสารใหม่ๆ ห้า ร่วมมือ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆทางธรรมชาติครับ สรุปนะครับ บทบาทและหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาติ เป็นบทบาทที่ทุกคนควรจะรู้และควรปฏิบัติตามหน้าที่ของแต่ละคน จึงจะทำให้สังคมและประเทศชาตินั้นสามารถพัฒนาไปได้ โดยจะต้องคำนึงถึงการไม่เบียดเบียนสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นด้วยครับ และในวันนี้ผมนายพีรดนย์ ตรีพืชขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ